สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่อง รักสุดท้าย My Safe Zone The Series ทางช่อง สาม เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องจากเพื่อนสนิทไปเรียนต่อต่างประเทศ หลายปีต่อมาเธอกลับมาพร้อมกับหัวใจที่บอบช้ำ และต้องเผชิญกับความรู้สึกที่มีต่อกันและกัน ที่ไม่เคยเปิดเผยมานาน ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าคอมเมดี้ผลงานจากค่าย บี อี ซี World Original Series นำแสดงโดยสองนางเอกสาวลีน่าลาลินา ประกบคู่กับหมิวณัชชา ที่จะมาร่วมปล่อยเคมีสุดละมุนใจ ร่วมด้วยทัพนักแสดงมากฝีมือ อาทิ หญิงอาณดา ผักไผ่ภาริน เฟรนด์ พีระกฤตย์ ไก่สุปราณี เฟนอริสรา จันจิจันจิรา และนนท์วรวัฒน์ความเป็น safe zone ของเพื่อนสนิทจะสามารถก้าวข้ามไปสู่ความรักได้จริงหรือไม่ รักสุดท้าย My Safe Zone เป็นเรื่องราวของอลีและเจน ทั้งสองเป็นเพื่อนรักที่บ้านอยู่ข้างกัน แต่อลินได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแบบไม่บอกเจน เพราะกลัวว่าถ้าเจนรู้และไม่อยากให้ไป อลินจะเปลี่ยนใจ เวลาผ่านไป แปด ปี อลินผิดหวังในชีวิต ทั้งเรื่องคนรักและงาน แล้วเลือกที่จะกลับบ้านมาพักใจจนได้เจอกับเจน คนที่เป็น safe zone ของอลินในวันที่เรียนอยู่ด้วยกัน แต่วันนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม เพราะเจนโกรธที่อลินทิ้งไป อลินเสียใจมากที่เสียเพื่อนที่ดีที่สุดที่เธอมี อลินไม่ยอมแพ้ ยังคงเดินหน้าง้อเจน แต่การง้อครั้งนี้กลับเปลี่ยนทุกอย่างระหว่างเจนและอลิน มันเป็นความรักที่อลินไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เจนแอบรักอลินเพื่อนสนิทมานานแล้ว และครั้งนี้อลินก็เปิดใจให้เจนข้าม friend zone เข้ามาในแฟนโซน แต่ความรักของทั้งคู่อาจต้องจบลง เพราะการกลับมาของใครบางคนที่ตั้งใจจะมาทวงอลินคืน โดย character ของตัวละครคนที่หนึ่ง ลีน่าลาลินา รับบทเป็นอลิน ช่างภาพนิตยสารแฟชั่นที่เมืองนอก สวยเก่งมั่นใจ เป็นไอดอลของเด็กสาวหลายๆคน นอกจากเธอจะเรียนเก่งชอบเป็นที่หนึ่ง เธอยังเป็นเพื่อนสนิทของเจน และรักเพื่อนมากๆ คนที่สอง มิวณัชชา รับบทเป็นเจน เจ้าของร้านอาหารเชฟเทเบิล เธอเป็นคนชอบให้ใจผู้คน อบอุ่น และใช้ความรู้สึกเป็นใหญ่ในการตัดสินใจ เธอเป็นเพื่อนสนิทของอลิน ที่คิดและชอบอลิน มากกว่าเพื่อนที่ควรจะเป็น คนที่สาม หญิงอาณาดารับบทเป็นพาย นางแบบคนดัง ลูกเจ้าของนิตยสารแฟชั่นเบอร์หนึ่งของไทย ที่ต้องการเข้าหาอลินเพื่อเหตุผลอะไรบางอย่าง เธอกลายเป็นศัตรูหัวใจของเจน โดยที่ไม่ยอมแพ้ที่จะชนะเป้าหมายของตัวเอง คนที่สี่ ผักไผ่ภาริน รับบทเป็นเกต ลูกเจ้าของโรงงานผลิตเสื้อผ้ารายใหญ่ที่เมืองนอก อดีตคู่หมั้นของอริน เธอเป็นคนตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ยังคงรักและต้องการทวงคืนอลินจากเจน และคนที่ห้า เฟรนด์ พีระกฤตย์ รับบทเป็นทิม เพื่อนและหุ้นส่วนรักของเจน สนิทกับเจนและตุกตามมาก จนเหมือนเป็นครอบครัว เขาเป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้ ช่วยเหลือและเก่งในเรื่องการดูแลคนอื่น แม้ภายนอกจะดูแข็งๆก็ตาม เตรียมพบกับความอบอุ่นที่จะทำให้หลายคนยิ้มไม่หุบ และอาจทำให้คุณตกหลุมรักใครบางคนอีกครั้ง ติดตามชมกันได้ในซีรีส์เรื่อง รักสุดท้าย My Safe Zone The Series ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม ออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย